ค่ะกับสวัสดีพี่น้องปองป่าย FC ทุกทุกๆท่านเนาะค่ะค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่องสุพารวยเนาะค่ะเนาะค่ะมื้อนี้แอร์ก็ได้มาตามต่องวดปู่ร่มไทรเนาะค่ะหลังจากที่เลขปู่เข้า03 ตรงๆเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะสำหรับพี่น้องท่านใดที่เข้ามาแล้วแอร์ก็ขอกำลังใจคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เนาะค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เนาะค่ะเพื่อสิบ่ได้พลาด ข่าวสารแนวทางดีๆ เด็ดๆ จากทางช่องเนาะคะพี่น้องเนาะค่ะบันนี้แอร์กับสิพาเขาไปกราบปู่พร้อมๆกันเลยค่ะ
ค่ะปูขานมัสการค่
ค่ะ นมัสการค่ะ
นมัสการค่ะปู
ะ
เจริญเจริญ
สาธุ
ที่เอาอีนี่หาเขียวหกเขียว
ตามต่อปูตามต่องวดเลย
แม่นบ่
อ่าเลขาวัยรุ่นเด้ต้องตามต่องวดให้เลย
กุ้มเฮ็ดมื้อคืนนี่ฮอดหกทุ่มคืน
อืม
ไล่หน้าไล่หลังกันเนี่ยอ๋อนั่น
อ่า
สี่บ่ปู
เนี่ย เดี๋ยวมาตัดเด้อบัดนี้
อย่ามาตัดเด้อวันนี้
ไม่ได้ตัดบ่
บ่
อันตรายเนาะปูตัดเลย
จะไล่บ่
อันตราย อืม
มีศูนย์ปู
ก็นี่ดิสี่ศูนย์
สี่ศูนย์งวดที่แล้วซื้อว่าสันปู
พอมีสี่ไหมปู
หืม
พอมีสี่
อย่ามาเว้า
หนูเห็นแล้วเมื่อคืน
เฮ้ย
อ่ะหนูย่อมไปพอย่อมบ่บ่ไปนอนหมองอื่นหนูเห็นมีหกมีศูนย์
หืม
หนูเห็นมีหกมีศูนย์
อืม ก็นี่เด็กก็สองหก
อืมสองหกมาแล้ว อืม
แต่ตาซี
หืม
แต่ตาซี
แต่ที่มันก็เหลือเดียวสองหกกับถามเก้าทั่วตัว
นั่นแล้ว
ใช่เอาขอขอของเก่ามาจึงให้เพิ่นจักบาทหน่อยเดี๋ยวพี่น้องบางท่านอาจสิว่าอยู่ไสแอดว่าสิว่า
นี่ซื้ออันนี้ปูน่ะ
อืม
อืม
คือหยัง
เลขถูก
ถ้าบอกมันจะซื้อ
ปูบอกหนู
ถ้าบอกจุดธูปให้นั่นก็จุดให้ตัวเนาะเอาหวานเด็ด
เบาหวาน
ประมาณ
ประมาณจะอดละ
ของเก่าเด้อพี่น้องเด้อค่ะให้เบิ่งน้ำกันเนาะค่ะ
ครับนั่นน่ะ
เอาวางไว้นี่นะปู
ศูนย์สามสามศูนย์เนาะค่ะพี่น้องเด้อค่ะ
แล้วลูกเมียนไว้นี่ให้
อันนี้ของเก่ามาตามต่อของใหม่นะคะพี่น้องค่ะ
ตรงนั้นก็ได้
ตามต่อของใหม่เด้อพี่น้องเด้อค่ะ
อัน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 ทั้งนั่นใครได้ระบาด
หลานสาว สิ้นเดือนพุ่นล่ะพ่อ
ยังอันแล้วแล้วบ่
อันสิ กำลังสิจองตั๋วเครื่องบิน
โอ้เออ
สิ้นเดือนนี้แหละ
บ่เป็นหยังน้ำหมูเขาตัว
บ่ดอกเจ้าค่ะเพิ่นนั่นเรียนออนไลน์อยู่แต่ในห้องอยู่แต่หอ
เออเออ
แต่ของปู่เฮาสิดีอย่างค่ะ พี่น้องปู่นี่ให้แล้วให้เลย
นี่ก็ให้เลยตัว
อ่าให้แล้วให้เลยบ่มีมาเปลี่ยนตัวนั้นเปลี่ยนตัวนี้บ่มีพี่น้องค่ะอยู่ท่านี่ก็อยู่ท่านี่จนจบพู้นล่ะค่ะพี่น้อง <laughs> จนเลขออกพู้นล่ะ
อืมเพิ่มเบาหวานก็นะ
อืมเพิ่มบ่ไหว
มาแต่ไสล่ะ
อันนี้ค่ะ งานช่องพรพ่อรวยคำพาพระโชค สูพารวยค่ะ
ซุมื้อนี้หาเล่นเฮ็ดน้อย
ปูจะว่าเถาะเบิดมือละพันสองพันพุ่นน่ะ
เบิดก็ตามแล้ว
เติมน้ำมัน
เบิดก็
เติมน้ำมัน
เบิดก็เรื่องของทั้งนั้นสิจะไปหาเล่นเนาะ
อย่าว่าเด่นเฮียนหน่อยแถแถมถือได้อีกตั้งหาก
ไปเล่นเฮ็ดน้อยตัวนั้นเอ้าเอ้าโทษเด้อบัด
อุตส่าห์หาแนวทางให้ถือด่าแม่ปู
ไปตาโอ้ยมือ
เพิ่นบ่เล่นเดะเนี่ยเพิ่นได้มีรายได้เดะเนี่ย
ก็ยังว่านั่นนะ
ขั้นขั้นเงินในขั้นสีศูนย์ศูนย์ก็บอกเลยเด้อ
ปูเศร้า
บ่สนดอกอารมณ์ดีมื้อ
อารมณ์ดี
อารมณ์ดี
อืมเอาอย่างเอาก็ดีกันเอา
ค่ะ
อย่ามามันจะมาใส่ใจอันนี้นะ
ค่ะ
เด้อขาจะมาใส่ใจอันนี้นะ
แม่นบ่น้
อันนี้ใส่ใจใส่ใจผิดกัน
อวันนี้ อืม
ใจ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 นี่
นั่นแม่ครูสิบ่ว่านำเด้นั่น
ล่าง บ่ว่า
ฮะเพิ่น
บ่ว่า
ก็ตาม
แม่ครูแม่ครูสิว่าเจ้า
แต่คนสิว่าพี่
อ่าแม่ครูสิว่าพี่กับอันกลางๆพุ่นเด้นั่น
เออนี่
อืม
อืมคือคือคือ
อืมอืม
มีซีไม่คู่ตัดถิ่มอย่างเดียว
อืมอืม
มั่งวันนี้ล่ะ
อืม
บ่มาปู
วะผมใส่
สามเก้า
งวด งวดหน้าจังสิแม่น
งานวันนี้ล่ะ
สามเก้าสิบ่เป็นตัวอันตรายซะบ่
บ่
แล้วแต่
อ้าวมีทั้งล่างทั้งบนเด้อปูสามเก้านั่น
แล้วแต่
บ่เว้านำปู่แล้ว
เอามาบอกก็ตามแล้ว
เขียนเขียนเลยค่ะ หิวข้าวเร็วๆ
ตัวไผตัวมันนะอืม
เมื่อเช้านี้ลงรถมาเห็นปูแบบแบบอยู่ซัว
ปูปูเพิ่นสิเฮ็ดหยัง
ซัวลงรถแล้วปูเสีย
ฮะ
เพิ่นเฮ็ดหยัง
เตรียมบุญบ่
บุญแม่เขาเจะเตรียมบุญ
โอ้
บุญ
โอ้
บุญบุญพระเวท
ที่วันที่ยี่สิบ
บุญพระเวทบ่จ้า
อ่า มากินเขา
มีสอยดาวบ่ปู
บ่
โอ้ตรงวันมีสอยดงสอยดาวจะได้
เด้อ
มากินกับปุ้นมากินมากินน้ำปู
กินข้าวปุ้น มาเด้อค่ะ FC มากินข้าวปุ้นกับปูวันที่เท่าไหร่ค่ะ
วันที่ยี่สิบ
วันที่ยี่สิบค่ะ เอามือเดียวกันน้ำอยู่บ้านนี่
ค่ะ วันที่ยี่สิบนะคะ
มันคือสิหลายแท้
มาบุญพระเวทเด้อพี่น้องค่ะ บุญมหาชาติ
เออ
วันที่สิบเก้าเขาเจ้าก็สิกินลาบงัวตัวเนาะซุ่มในบ้าน
อ่า
อืม
ซอยจุ
อืม
นะปู
ในวัดกินข้าวปุ้น
จักแล้ว ในวัดกินข้าวปุ้น
ในวัดกินข้าวปุ้นกับ
วัน
เขามันสิ
ข้าวต้ม
ที่ยี่วันที่ยี่สิบบ่ค่ะ กินข้าวปุ้น
อันที่สิบเก้ามันกินนำเขาบ่ได้แล้ว
ปูปูถือศูนย์สามปูสิเลี้ยงข้าวปุ้นว่าสั่นมาเด้อค่ะ
อืมละจาน
อืม
ค่ะวันนี้ก็สิเลข ติดลังของปูเฮาเนาะค่ะพี่น้องค่ะ มีสี่มีห้ามีเก้าค่ะ อ้าวติด
ติดล่าง
ติดล่างถึกแล้วค่ะ พี่น้องค่ะ
อืม
ถ้าผู้ใดมักเมื่อยมักแล่นสิวิ่งสิย่างก็สี่กับห้าเด่นที่สี่นะคะ
สี่กับห้า ค่ะเด่นสี่
เด่นสี่แล้วก็เลขจับคู่
เป็น ผู้เปลี่ยนเด่นหาว่าได้วะ
อืม
อืม
จับคู่นี่สิมี
ว่าน้ำหอนกันอยู่ทางไหนคือปูน้ำหอนทางนี้ติปู
หนึ่งสี่ หนึ่งห้าสองสี่สองแปดอุ้ยกายกายเว้าผิดพี่น้องเว้าผิดสี่แปดสี่ศูนย์เก้าสามสี่หก
สิบ
อืม
สี่หกคือเรื่องเสียงบัดนี้ปู่
อืมคือเรื่องเสียง
อืม
เนี่ยเพียงหยัง
จ้ะส่วนบนก็จะมีเอ่อ
เออ
ส่วนบนวิ่งรูดได้อยู่ที่สองและแปดเนาะค่ะก็สิเป็นสองหกสี่แปดสี่สองสามเก้าและหนึ่งสี่เนาะค่ะ ปูว่องให้อยู่ที่สองหกขีด ขีดถูกให้อยู่ที่สี่สองและสิบสี่เนาะค่ะ เอาไว้พิจารณามึงเด้อค่ะ มักกับฟาดเลยเนาะค่ะเนาะ
ซึมตำรวจนี่นี่นี่
ฟาดตุ่มเลยว่ะปูอ่า
อ๋อมันเคยมันสไตล์มันออกจังแล้วหันหันมันอยู่อยู่หันมันสี่ศูนย์นี่เรื่องคือว่าสามเก้าเขาสาม
จ้า ระวังเด้อค่ะอันโตออกวังหันนี่อันบ่
เลขา มันอยู่สไตล์เลยนะหัน
สไตล์ไหนของเดี๋ยวอยู่สไตล์
สามศูนย์นะมันอยู่มันสไตล์เลย
โอ้อยู่เทิงอยู่เทิง่
นั นนั่นนั่นนั่น
อยู่ห้องสี่ศูนย์
อืมระวังดีๆ
อืม
อืม
เอาอันเก่ามาจึงมึงเนาะค่ะเนาะ
อืม
อืม
อันนี้
อืม
เทียบเทียบพี่น้องเทียบ
มัน มันมันสไตล์มันน่ะนับแต่นี้ลงไปหนึ่งสองสาม
งวดที่แล้วเด้อค่ะ จึงค่ะ จึง
หนึ่งสองสามสี่
งวดที่แล้ว
นี่นะขอยว่าเดี๋ยวนี้สินี่ไหมคักๆไหมตัวนี้ข้อยก็ว่าเอานี้แล้วอันแต่ว่าบ่เออแม่ผู้ว่าบ่มีสีก็เลยเอานี้แล้วก็มีเท่านี้ซั่นตัวซั่นว่า
จ้ะ แม่นค่ะ
ตัวนี้มันซื้อบ่ได้อยู่ของเขาอยู่แล้ว แต่ถ้าปานนั้นก็ยังก็ซื้อบ่ได้อยู่ตัวนี้ใต้ดินก็วิ่งวันนี้ซื้อได้
อืม
ว่าแม่ผู้ว่าบ่มีสีบ่มีสีก็เอาไปก็ก็เจ้า
ผู้นักผู้ใดมักก็เอา ผู้ใดเสื้อ
จ้าผู้ใด
ผู้ใดบ่มักนำแม่ครูก็ค่อยบ่เอาเนาะ
แม่นค่ะ
ถ้าตัดซี่ออกไปเลขปู่สิเหลือหน่อยเดียวนึงได้บัดนี้
แม่นตอมลงเลยค่ะ
คันอยากคันอยากเอาหลายตอมลงไปอีกก็สามโอ้ย
น่ะ
หาเก้าเลย
น่ะ
อ่าก็
บ่ตอมค่ะหาเก้าหาแปดจัดไป
ขยันไปน้ำกันนะ ยังเป็นบน
อืม ค่ะ
พอปูมีแปดเนาะค่ะ
แต่ว่าที่แน่ๆเนี่ยอ่าจะกินกันน้อยกินกันน้อย
กินกันหน่อยกินกันหน่อย
กินไก่หน่อย
นั่นน่ะเสียงคนสมนี่เนาะอยากให้อยากให้เพิ่นผู้เพิ่นเฮ็ดให้ไรมันก็ว่าจังซั่นเนาะ
เออ
อย่าลืมเด้อเลขาเลขาจัดเต็มเลยปู่
ห้าบาทปูแค่ขาซื้อห้าบาท
อ่ะงวดนี้แหล้วเนาะปูเนาะเอาเอางวดใหม่เด้อพี่น้องเด้อค่ะเอาพิจารณาเด้อค่ะ
อืม
เคาะ
นี่นี่ผู้ใช้บ้าน
อืม
อืม
ผู้ใช้บ้านตัวนี้เด้ตัวนี้เด้
ว่าโอ้ท่านใดนั่นก็เราอยู่ได้เล็กแล้วเขาเด้อใช่ละของของปู่ไสวัดหากันนะงวดที่แล้วงวดที่แล้ว
อืม
เอาที่แล้วมันก็เขาอยู่แต่มันจับบ่ถือ
แม่นมันอยู่คู่กันซื่อๆปู่ <laughs> มันอยู่คู่เลขวิ่ง
เอาเคียงกันลองซองอยู่หกกับเจ็ด
อืม
เอามาจึ้งเอามาจึ้ง
เดี๋ยวว่าว่าเอาว่าละกิ๊บอันนี้ของปู่
ผู้ใช้บ้านนั่นน่ะเพิ่นเน้นเพิ่นเน้นหกกับเจ็ด
จ้ะเออ เข้าเต็มๆคันพ่อสิสิเว้าอยู่เด้อนี่ปู่
ถ้ามันบ่จับถ้ามันบ่ได้เด้อว่าจม
บ่มาหาจ้าเทียไปหากับบ่พ่อ
จมผู้ๆว่า
อยู่ทุ่งนาบ่ปู่อยู่ทุ่งนาบ่
อืมอยู่ข้างหน้า
ไปบ่
ว่ามันสิหลับงัวอยู่หั่นล่ะ
บ่เออ
ว่ากินหลังว่า
คือบ่เอิ้น
มานอนก็นอนฟังดอกบัด
เออ
สิหลับงัวแล้วก็นอนฟัง
เออ
อื
อืม
ม
บ่เอิ้นแท้
ไปไปพาไปทุ่งนาจะเข้า
บ่มาเนาะ ไปอย่างนี้ก็กินแต่น้ำห้วยนั่น
ไป ท่านท่านได้เฮ็ดแล้วบ่ปู่เฮ็ดแล้วบ่
เพิ่นสิบ่เฮ็ดแล้วบ่
เนาะโอ้เด้อ
กินโอ้ออกแล้วปั๊บพากันเฮ็ดปั๊บเมื่อวานน่ะ
อืม
อืม
เพิ่นว่าไปนี่เพิ่นก็คันมันครูตัดสีเพิ่นถิ่มเพิ่นก็สิสูนอีก
อืม
อืมแต่
หนูก็บ่ไปตัดหุ่นตัวหนูก็ซื่อๆหั่น
วันนี้ก็ งวดนี้เพิ่นวิ่งแปดเลย
อืม
อืม
ค่ะ
มันสิแปดหยัง
ค่ะ
คนจะไม่สูนที่หนูเห็นแต่หนูบ่ได้เฮ็ดหยัง
อืม
หนูบ่ทันได้เฮ็ดเลขอยู่ปู่
สงสัย ฮะ
บ่ทันได้ส่งบ่ทันได้หยังอยู่
เจ้าแล้วเจ้าว่าบ่มีสีแล้ว
ก็หนูเห็น
เห็นก็ตามได้แล้ว
หนูว่าสิส่ง หนูเฮ็ดวันอาทิตย์พุ่นน่ะค่ะ
อืมอ๋ออ๋อ
โค้งสุดท้าย
โค้งสุดท้าย
โค้งสุดท้ายค่ะ
อืม
อืม
จุดอีกบ่ถึกจุดอีกบ่ถูก สิจุดให้
จุดเอาไว้ก็ได้ปู่จุดไว้เนี่ย
อืม
อืม
หาเพิ่นลองใจงวดนี้งวดหน้าหาเพิ่นให้เต็มๆเลย
จุดใส่มือบุญนี่แหละ
จุดใส่มือบนเลย
ว่า
อืม
จุดมื้อนี้ก็ได้อันนี้จุดอยู่
ค่ะ
เตรียมไว้แล้วอยู่นี่
มื้อนี้วันพระโอ้เบื่อมันแห้ง
อืม
เตรียมไว้แล้ว
อ๋อ อืมค่ะค่ะเอาค่ะปู่คะทางทีมงานก็สิขอบคุณปู่หลาย
อืม
ๆ เด้อค่ะ แบ่งปันแนวทางเนาะปู่เนาะค่ะ
อ่า สิได้เที่ยวมาอยู่นี่ประมาณอยู่สามเที่ยแล้ว
จ้า
จ้าสาธุค่ะ
จ้าเชิญ
อ่าบ่เที่ยวมาบ่ได้ขึ้นฮอดปู่คือเก่าค่ะ
บ่เที่ยวมาบ่ได้เดะละขายของดี
ค่ะ
ของดีอยู่นี้
ค่ะสาธุค่ะสาธุค่ะ
สาธุค่ะปู่
อ่าเจริญเจริญเด้อ
ค่ะ ค่ะ สาธุค่ะ
แล้วกันตกมันมัน
ค่ะพี่น้องปองไปค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องท่านใดเขามาเบิ่งมาชมแล้วแอดก็ขอให้มีความสุขความเจริญเนาะค่ะพี่น้องให้มีแต่คำว่าเฮงเฮงรวยรวยสุขภาพแข็งแรงทุกทุกท่านเนาะค่ะ ที่ซอยกดไลค์กดแชร์บ่ข้ามโฆษณาเนาะค่ะแอดก็ขอขอบบุญขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อค่ะ พี่น้องคะช่วงนี้ค่าน้ำมันมันแพงเนาะค่ะพี่น้องค่ะเดินทางไกลเนาะค่ะบ่ข้ามโฆษณาเพราะแอดมินได้ค่าน้ำหมกน้ำมันไปหาทำคลิปทำข่าวเนาะค่ะพี่น้องก็ขอขอบบุญขอบคุณพี่น้องเป็นอย่างสูงค่ะบ่ว่าพ่อแม่พี่น้องเนาะค่ะสิคิดสิ่งหนึ่งประการใดก็ขอให้ประสบความสำเร็จเด้อค่ะ พี่น้องเด้อให้มีแต่คำว่าเฮงเฮงรวยรวยสุขภาพแข็งแรงค่ะ พี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ